สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะนำเสนอ อัปเดตราคา บอนสีตับไก่ทั้ง 15 ชนิดนะครับท่านผู้ชมครับ 15 ชนิดมีอะไรบ้างจะนำเสนอท่านผู้ชมก่อนจะนำเสนอท่านผู้ชมช่วยเป็นกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะได้มีกำลังใจได้ทำคลิปใหม่ๆออกมานะครับวันนี้นะครับจะนำเสนอท่าน 15 ชนิดนะครับท่านผู้ชม จะนำเสนอ ราคามากน้อยก็ติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ไก่ทั้ง 15 ชนิดนะครับมีความสวยงามแตกต่างกันไปนะครับสีชมพูสีเขียวสี ส้มมี มากมายหลายสีนะครับ เสนอ 1,500 บาทนะครับไก่ราชาวดี 400 บาทนะครับไก่ราชาวดีนะครับ1นะครับ 1,000 บาทนะครับ ไก่ราชาวดีต้นนี้ 1,250 บาทนะครับ 500 บาทนะครับ ต้นเล็กต้นใหญ่ดูตามภาพเลยนะครับ2นะครับไก่สุดสงวนนะครับเป็นสีชมพูเหมือนกันนะครับ ไก่ชมพูรัด ไก่สุพรรณ ไก่ฮาวาย ตามราคานะครับ อันนี้ 1,500 บาทนะครับ ตามรูปนะครับ ไก่แก้ว มาลัยทองนะครับ 1,800 นะครับ ราคาตามรูปนะครับ ไก่สมิงนะครับ 1,800 นะครับ ไก่รัศมีนะครับสีชมพูนะครับ ขอบเป็นสีเขียวอ่อนๆนะครับท่านผู้ชม ไก่รัศมีนะครับ ไก่อมรชัยนะครับ500นะครับ กระสีเป็นสีชมพูเหมือนกันนะครับขอบสีเขียวก้านดำนะครับไก่แก้วอุดมทรัพย์800นะครับเป็นสีชมพูกระดูกสี ขี้ม้านะครับ ขอบก็เป็นสีขี้ม้านะครับ ไก่ศิลาสวรรค์นะครับ 10,000 บาทนะครับสีแดงขอบเป็นสีเข้มนะครับกระดูกเป็นสีแดงเข้มนะครับ ไก่ด่างบ้านไร่ราคา 13,000 บาทนะครับ มีหลายสีนะครับในนั้นนะครับ จึงได้ราคาแพงนะครับ ต่อมานะครับไก่สวรรค์นะครับ450 อันนี้เป็นไก่สมิงเหมือนกันนะครับ600 บาทนะครับ ไก่อมรชัยนะครับ600นะครับไก่สมชมพูรัตน์500นะครับ รวมแล้วนะครับเป็น15ชนิดนะครับที่เรานำเสนอท่านผู้ชมครับ ไก่พิเรนนะครับ450นะครับ ไก่ตัวงามนะครับท่านผู้ชมครับ ใครชอบตระกูลไก่นะครับบอนสีตระกูลไก่นะครับนี่200นะครับก็ซื้อหาได้นะครับราคาไม่แพงนะครับตัวนี้350นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเรานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมใครชอบตระกูลไก่นะครับก็หา มาสะสมได้นะครับท่านผู้ชมมีสีชมพูสีหวานสีเขียวสีส้มนะครับ มีราคามากน้อยให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับคลิปต่อไปจะนำเสนอท่านผู้ชม ให้รับชมอีกนะครับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับ